สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับโอ้โหทางนู้นนะครับปลาโดดนู้นนะเต็มเลยนะครับ นี่ โอ้โหปลาเยอะ แม่เขาบอกว่าปลาไม่ค่อยมีนะ เอฟ ซี ดูครับพอน้ำจะแห้งเห็นปลาเพียบเลย นู่นนะครับ อันนี้จะเอาปลากดกับปลาทับทิมนะครับนี่ นะครับเพราะว่าปลากดไปผมจะเอาไปปล่อยในคลองไส้ไก่ต่อเลย นะครับ โอ้เยอะครับไม่ใช่น้อยนู่นนะ โอ้อยากให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆจังเลย
ลงลุยเลย
โอ้ยขนาดนั้นก็ลงกับพี่นุช <laughs> ลงไปเหอะแต่ขนาดนั้น <laughs> นู่นน่ะโดดขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
โอ้ โอ้โหเยอะครับ เดี๋ยวผมพามาดูทางนี้ครับทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมครับ ดูทางนี้ เอฟ ซี ทางนี้นะทางนี้ทางนี้ ทางนี้แบบโอ้โหนู่นนะครับ ดูดู
เอาอันนี้ลงไปให้เขาหน่อยนี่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 
ฮะ เข่งนี่บอครับ เอาครับ อ่ะมา
ไปบ่ได้
อันนี้เอาลงไปเลยบ่ ฮะเว้ยผมสีเมือนได้เนี่ย เดี๋ยวเอาเลยนะ พอเด้อครับนี่โอ้โหเยอะมากครับนู่นน่ะ โอ้โหปลาครับ ดูครับนู่นน่ะอยู่ข้างบนน่ะ พี่น้อยใส่ เอาใส่ถังเอาไอ้นั่นก็ได้ <laughs> ว้า นี่นี่ได้แล้วครับตัวแรก เอฟ ซี นี่ครับปรากฏนะครับ
กดทาง
โอ้โหเหลืองอลามเลยครับ
เออใส่แล้วนะครับ
เอาใส่นี่แล้วพี่นุชเดี๋ยวจะไปสร้างออกเอา
ปรากฏเนี่ย ว่ามันใหญ่นะวะ
โอ้โหแจ๋วเลย
โอ้ยใหญ่จริง
นี่ครับ
ไปไปไป
เอาไปไว้
ของจริงเนี่ย
ไป
เพาะ
ของจริงเท่านี้แหละ
เอาไว้เพาะ
เออไว้เพาะครับเนี่ยว่าสงสารมันครับเพาะพันธุ์ครับ
เอาไว้ เอาไว้เพาะพันธุ์นะครับ ใช่
เอาจากผู้ได้น้ำโขงมาได้มา
อืม
มันมันขนาดนี้ยังไม่โตด้วยเนี่ย
ครับโอ้ยังไม่โตอยู่เหรอครับเนี่ย
ของมัน ยังครับ
โอ้โห
มันพันธุ์มันใหญ่ เนี่ย
นี่ครับ
นี่เลยเป็นพ่อพันธุ์มันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เดี๋ยวเรือเลย
แล้วจะมีนั่นนั่นนั่น
นี่ครับมาอีกตัวที่สองมาแล้วครับ
เออ นี่ครับเนี่ยไปไปเพาะพันธุ์ได้เลยครับ ซื้อไว้สงสารมัน
ครับ
มันมีไข่ไข่เต็ม
อืม
มันจะออกลูกมันนั่นเลย
ใช่ครับ
ยีมีเท่าแก่ใหญ่มากนี่โอ้สวยเลย
ใช่
ผมชอบนี่เออ
ฮะมาอีกตัวหนึ่งแล้วหลุดละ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 จะลงละจะลงติดเงี้ยง หลุดลงไปละ มันติดอีกเงี้ยงมันป่ะ
เดี๋ยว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 ค่อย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 สะบัดนิดเดียวสะบัดนิดเดียวสะบัดนิดเดียว
โอ้โห นี่ครับ จะเอาไปปล่อยลงในคลองไส้ไก่ใน เอฟ ซี นะครับไม่ได้เอาไปทำกินนะครับนี่เพราะว่าปรากฏจะเอาไปเป็นพันเขานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังเนอะปักมือ โอ้โห
แอดเอาขึ้นไปใส่กระมังไปอันใหญ่ไป
นี่ นะ
อันสีดำ
เดี๋ยวมันไม่รอดครับต้องเอาไปไว้ก่อนใส่กระมังไว้ก่อนนะครับเพราะตรงนี้มันแคบ
ไม่รอดไม่รอด
เดี๋ยวมันจะไม่รอด ใส่กระมังไว้ก่อนนะครับ กระมังนี่เลยบอกพี่โนต
กำลังใหญ่ใหญ่ตัวนี้ครับตัวดำ
ตัวดำมีป่าตัวน้อยอยู่ด้วยครับ นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ใส่กระมังตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาน้ำลงมาอีก
ครับ เทใส่เลยเปล่าครับ
ใช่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 
นี่ครับ เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า จะต้องให้เขารอดนะครับถ้าใส่ในถังมันมันแคบครับมันแคบ นะครับเดี๋ยวผมหาน้ำก่อนนะครับ
เทพเลยแหละ
โอ้สวยงาม เอฟ ซี นู่นน่ะเหลืองเลยนะครับ
ครับมันมันมันเนี่ยมันใหญ่
โอ้โห
มันมันจะมีประมาณเป็นร้อยครับ
หมูบอกครับ
ครับ
นี่ครับผมจะเอาไปปล่อยนะ เอฟ ซี ดูครับ สวยงามเลยอ่ะเหลืองด้วยนะครับนี่
เออโอ้ใหญ่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ่ายก่อน
ครับยังไม่ได้เอาปลาทับทิมขึ้นมานะครับเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห
เอาล่างล่างหนูล่างสักกัน
นี่ครับ โอ้โหนี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สาม
ตัวที่สามมันเหรอ
หืม จะได้ใส่นี่ป่ะครับใส่นี่ก็ได้ นี่ครับ ปลากระโห้นะครับนี่ตัวใหญ่มาก
ไปแล้วแม่เขาต้องการเนี่ยตักนะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แยกปลากัน
พ่อจะเอาปากกดลงให้พ่อ
เอาปิดน้ำหน่อย
เอาปิดน้ำครับปิดน้ำ
ปิดน้ำหน่อยไม่ได้อย่างนี้ล่ะ
นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวไปเอาปลาทับทิมก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูปลาทับทิมก่อนอุ้ยนะครับนั่งลุ้นปลา เอฟ ซี นู่นน่ะ ไหนบอกว่าไม่ค่อยมีไง ผมบอกแล้วว่าน้ำมันแห้งมันเยอะโอ้โหเต็มถังแล้วพี่นุช ไหวอยู่บ่เต็มถังแล้วอ่ะ
แอดแอดมาช่วยยกหน่อยมาช่วยยกหน่อย
ช่วยยกหน่อยแล้วนะครับขอกำลังเสริมแล้วนะครับ ตอนแรกบอกว่าปลาไม่ค่อยมีนะครับนี่ นะครับบอกไม่ค่อยมีโอ้โหนู่นนะปรากฏอ่ะ เยอะเลยนะครับ ปรากฏกับปลากระโห้เยอะมากนู่นนะครับ โอ้โหนะครับไปแล้วครับนู่นน่ะ
โยนเข่งนะมันลงให้ให้ให้
โทษนะครับไปแล้วไปแล้วเข่งไปแล้ว โอ้โหปลากระโห้เยอะมาก ทางนู้นก็ตักเอาตักเอาเลยนะครับทางนู้นน่ะ นู่นนะครับ นะครับเอาสวิงช้อนเอาอย่างเดียวเลยครับตัวต่อตัว นะครับทางนี้ก็เป็นปลากระโห้เยอะมาก นู่นน่ะ โอ้โห ผมก็อยากให้ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศอย่างนี้นะครับแบบ นู่นนะปลาทับทิมก็มีครับ นะครับ ส่วนพ่อเขาเร่งทางน้ำอย่างเดียวนะครับพยายามให้น้ำแห้งเยอะที่สุดนะครับ จะได้จับปลาง่ายขึ้นนะครับ นะส่วนท่านที่พ่อที่ช้อนไปก็ช้อนเอาปลาเรื่อยๆนะพ่อที่ดู ทางน้ำก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ทำงานแบบเป็นทีมท่านนู้นก็เหมือนกันครับดูแลน้ำก็ดูไปเรื่อยท่านนึงก็พี่ผู้หญิงก็ตักปลาอย่างเดียว นะครับพี่ผู้ชายก็ตักปลาอย่างเดียวเลยนะครับ นะ มา โอ้โหลุ้นกันนะ เอฟ ซี นะครับบอกว่าไม่ไม่มีปลาไม่เยอะนะครับ แต่พอน้ำจะแห้งโอ้โหปลาโดดเลย โอ้กบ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 ขึ้นบนแล้วกบอ่ะ นั่งลุ้นนะ เอฟ ซี เอ้ยผมก็ลุ้นตามนะครับ นะลุ้นตามแบบโอ้โหเยอะมากๆนู่นนะกบเจ้าขึ้นไปแล้วกบว่ะ จะไปหอดฟังแล้ว มันโดดไปแล้ว มันโดดขึ้นแล้ว กบมันโดดขึ้นแล้ว พี่โนต กบมันโดดขึ้นเทิงแล้วนะ กบมันโดดขึ้นนะนะ <laughs> กบ นะครับโอ้โห นู่นนะครับทางนู้นนะเข่งเต็มแล้วนะครับทางนู้นนะเต็มเข่งแล้วนะครับปลาอัดกันแน่นแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูครับตรงนี้เต็มเข่งแล้วนะครับ เอาขึ้นไม่ทัน ทางนี้แบบเต็มเข่งเลยนะครับนี่ พามาดูครับพามาดู นี่ครับ โอ้โหสระที่ไม่เคยดูดไม่เคยสูบน้ำเอาปลาขึ้นนะครับ โอ้โห เอฟ ซี ดูครับเต็มเลย โอ้เอาครับ ปลาบึกบ้าเอาอยู่ครับ นี่ครับเต็มเลยนะครับ เยอะแยะเลย โอ้นี่ตัวหนึ่งอ่ะ ปลาโดดออกครับปลาโดดออกแล้ว ปลาโดดออกแล้ว พี่นุชมาช้าแล้วครับ เต็มเข่งแล้วนู้นน่ะ จับเอาจับเอาเลย โอ้ยปลาหมุดแล้ว เอฟ ซี นู้นน่ะ โอ้ลูกปลาก็มี เต็มเลยนะครับ โอ้ปลาเยอะครับปลาเยอะ นะเยอะแยะเลย เอฟ ซี โอ้โหนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ เหมางานนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับปลาเยอะ มีปลากระโห้มีปลานวลจันทร์มีปลาทับทิมมีปลาหมอ นะครับมีปลาช่อนนะครับมีปลาเอ่อปลากด ปลากดไม่พอมีปลาบึกด้วยนะครับ โน่นครับ จะขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้ไหมนะครับ <coughs> พี่โน้ตเต็มแล้วเนี่ย เต็มเต็มตะกร้าแล้ว
ช่วยยกหน่อย
เนี่ยนะ อยู่ผมตกน้ำน้ำเด้อ <laughs> โอ้ยขึ้นมาละปาดคือหนักแค่ โอ้ยโน่นครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนะย้ายปลาไปก่อนเออ เอาครับย้ายก่อนนะครับ เออ เออ เอาพี่น็อต อีกเข่งหนึ่งอยู่นู่นน่ะ โอ้ย
เรียกปรากฏ
เอาเอาเอาพี่นี่
มีปรากฏด้วยเนี่ย
เอาน้ำมาฉีดนี่
จะปรากฏไว้ก่อนครับ
เออ
โอ้ปรากฏเยอะเต็มเลย
เอาไหมปลาบูปลาบูทองนี่
เนี่ยปลาปลากดปากมือเนี่ย
เอาไหนครับ
ปลาบูทองนี่บักเอฟเลยนี่
เอาครับปลาบูนะ
นี่สงสารมันเอาใส่เลยนี่นั่น
ไหนครับ
บักเอฟเลยนี่
นี่เด้ตัวแดงๆ
เอานี่เหรอปลาบู
โอ้ปลาบูทองอ่ะนี่ ผมเอามาปล่อยได้เนี่ย
ผมนึกว่าปลาเนียน
เออ
โอ้ยเอาออกมาในพี่นุช
ปลาบูผมมาปล่อย
ครับเอาไว้กับปลากดเลย
โอ้มันบักเอฟเลยว่ะ สงสารมันแล้วเอาใส่รถมามาปล่อยมันนะ
ครับ ใช่ โอ้ยกว่าจะมาปล่อยได้เนาะ
เออเขาจะเอาไปกินเหรอผมก็เอาไปปล่อย
โอ้ย
เอามาสี่ตัว
โอ้ยยังล้างตัวไม่หมดเลย
อืมมันไม่เห็นนะ
ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยปล่อยน้ำออกก็ได้ ปล่อยน้ำได้
อ๋อ
มันปล่อยน้ำได้ตัวนี้น่ะ ข้างล่างก็ไปเอาปลาสักก้อน
ไปเอาปลาก็นู้
ปลามันทับกันแล้วครับนะเต็มตะกร้าอยู่ โอเคครับ เอฟ ซี เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับสวัสดีครับ
เอาตัวใหญ่ใส่กันนู้